คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้บขส.ภูเก็ตอันนี้โรคจิตแล้วก็ทุเรศกว่าเมื่อสักครู่นี้อีกคือมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเธอเป็นสาวสวยไงปรากฏว่าเธอเดินเข้าไปที่ห้องน้ำระหว่างที่จะรอขึ้นรถทัวร์ไปต่างจังหวัดปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นเด็กรถครับสวมใส่ผ้าขนหนูแล้วปรากฏว่าเดินลงมาจากรถภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยผู้เสียหายเดินมาแล้วไปเข้าห้องน้ำหญิงไอ้คนนี้เนี่ยมันอยู่บนรถบัสที่จอดอยู่ตรงนั้นเห็นเธอเดินเข้าห้องน้ำพอดีพอเธอคนนี้คนสวยเนี่ยเจ้าหญิงชาวรัสเซียเข้าไปในห้องน้ำปั๊บผู้ชายคนนี้เดินลงมาจากรถบัสครับ
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นเธอเดินเข้าไปปุ๊บนะผู้ชายคนนี้ก็คือเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายก่อน
อันนี้ภาพผู้หญิงทีนี้ตัดมาทีนี้เป็นภาพผู้ชายบ้าง
พาผู้หญิงเดินมา มาแล้ว
แล้วผู้ชายนี่คืออะไรอ่ะแต่งตัวคืออะไรเนี่ย
เหมือนกำลังจะเตรียมตัวไปอาบน้ำใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวแล้วก็มีขันอะไรไม่รู้คือไม่ได้เข้าห้องน้ำผู้หญิงทันทีเข้าห้องน้ำผู้ชายก่อน
ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งก็ออกมาลูบๆคลำๆอะไรอยู่หน้าห้องน้ำก็ไม่รู้เหมือนดูลาดเรา
อ่ะ ช็อตตอนที่ออกมา
มาแล้ว
แล้วเนี่ย
เอามือทำอะไรก็ไม่รู้
มือจับตรงเป้าอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
แล้วก็เห็นว่าชาวรัสเซียเข้าห้องน้ำหญิงไปแล้วแป๊บหนึ่งก็เดินตามเข้าไปครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้โชคดีจริงๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเธอคนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าหลังจากที่เข้าไปแล้วเหมือนกับว่าไปลวนลามเธอเธอร้องโวยวายผู้หญิงชาวรัสเซียมีพระมาช่วยพอดีหลวงพี่ท่านเห็นเหตุการณ์
คุณพระช่วย
แล้วได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือก็เลยวิ่งเข้าไปเตือนวิ่งเข้าไปช่วยครับ
เนี่ยค่ะ
จ
ท่านรีบเลยนะ
นในผู้ชายคนนั้นน่ะเดินออกมาแล้วสุดท้ายก้มกราบพระเลย หญิงชาวรัสเซียก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเธอรีบไปขึ้นรถกลับบ้านครับ
ค่ะ
นี่พระก็ช่วยออกมาแล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มันก็ปฏิเสธอ่ะเหมือนกับว่ายืนคุยกับพระอยู่แล้วสักพักหนึ่งถึงก้มลงไปกราบเลยแล้วยิ้มหน้าแย่ๆด้วยสุดท้ายนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนนี้ปลอดภัยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บขส.ภูเก็ตแห่งที่2ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน31มกราคมช่วงตี
ค่ะ
3ที่ผ่านมาครับหลังจากเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตก็นำชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วไปสอบถามกับพนักงานบริษัทขนส่งทีนี้มีการประสานไปยังบริษัทที่นักท่องเที่ยวสาวเนี่ยเดินทางไปคือเธอไปเกาะพะนันสุราษฎร์ธานีก็เลยมีการไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเธอรีบที่จะเดินทางไปเกาะพะนันก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งความครับ
ค่ะ อืม
มันก็พาสปอร์ตจะบอกที่ก็พาสปอร์ตถ่ายรูปพี่ Hello My passport for you Driver photo my passport ครับ อืม
ไม่แต่ตำรวจตรงนี้ตรงห้าตัวคนได้กำไม่เปื้อกำ
แต่ก็ต้องเอาแรกว่าก็ต้องเอาไง
ก็
เอาเป็นข้อมูลไว้
ข้อมูล
ไม่ได้
ใช่
ครับครับ
คุณพี่คนนี้เขาขอพาสปอร์ตใคร ขอพาสปอร์ตนักท่องเที่ยว
ของนักท่องเที่ยวใช่
คือตำรวจขออีกทีหนึ่งเพราะว่าคือเอาละแม้ว่าเธอจะยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่ต้องดำเนินคดีนะคะแล้วก็ต้องดูว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นใครหนึ่งคือต้องดำเนินคดีกับผู้ชาย
ครับ
สองก็คือ ดิฉันว่านะมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยภูเก็ตอะตอนนั้นก็เหมือนกับว่ามีเรื่องอุบัติเหตุกินยาบ้าอะไรแล้วก็พาพนักงานพานักท่องเที่ยวไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เออ ครับ อ๋อ เออ
ผู้ว่าต้องขอโทษนักท่องเที่ยวนะไม่งั้นเขาไปโพสต์เนี่ยเสียหายนะ
ครับ นี่กระทบภาพลักษณ์มากเลยนะ
ใช่สองก็คือในคนนี้นอกจากกราบพระต้องไปกราบขอโทษแหม่มคนนี้ด้วยนะ
ใช่ แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ไปเขาไปเล่าให้ฟังก็คือแม่บ้านอีกคนนึงบอกว่าฝรั่งเขามาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยมาขอความช่วยเหลือหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้ว
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุคุณพระช่วยจริงๆนะคะ
ครับ สาธุครับ